นี่นะเจ้า ตอนนี้ก็เดินมานี่นะเจ้า ก็ใหญ่นะเจ้า airport ถือว่าใหญ่ใช้ได้เลยอะ เป็นบ้าหอบฟางเวลาเดินทางนี่ก็ต้องแบบ อันนี้ ทุกอย่าง นี่นะเจ้า
Die Fluggäste Kapar, Karaman und Kruse abfliegen die Turkish Airlines nach Istanbul werden zum Gate D einundvierzig gebeten. Die Fluggäste Kapar, Karaman und Kruse bitte. Passengers Kapar, Karaman and Kruse leaving on Turkish Airlines to Istanbul are requested to proceed to gate D forty-one.
อันนี้ก็จะไปทางโน่นเจ้า
Passengers Kapar, Karaman and Kruse, please.
กำลังจะอันนี้ เครื่องกำลัง เห็นปะ ข้างหลัง กำลังเคลื่อน กำลังมาพอดีเลย ซูมดิ เห็นไกลๆ กำลังเคลื่อนนะเจ้า นี่บ้าของสวิส Welcome to Zurich Switzerland อันนี้แอปเปิลไปเอ่อ flight เอ่อของ Swiss Air นะเจ้า ก็ไปจะไปจะเอ่อเริ่มจากซูริกก็จะไปถึงที่ดุสเซลดอร์ฟประมาณ น่าจะ น่าจะประมาณบินประมาณชั่วโมงครึ่งอะเจ้า จากซูริกไปดุสเซลดอร์ฟ ดุสเซลดอร์ฟคือเยอรมนีนะเจ้า นี่จ้ะ โอ้ไปโน่นแหละ เจอกันที่เยอรมนีนะเจ้า บ๊ายบายเจ้า